ปีการศึกษา 2516 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีนิสิตใหม่เป็นเจ้าฟ้าพระองค์แรก เข้าศึกษาในคณะอักษรศาสตร์คือ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เรื่องสายธารแห่งสำนึกใน 70 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรำลึกอดีต ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ว่า จากวันแรกที่ย่างเข้าสู่รั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เหตุการณ์ต่างๆผ่านไป สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป แต่ฉันผู้ได้ดีมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ยังอยู่ ถึงจะเปลี่ยนไปบ้าง ว่างๆก็น่าคิดทบทวนดูว่า สำนึกที่ถูกปลูกฝังมา ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับสายธารที่ไหลมาเรื่อยๆ บัดนี้เป็นอย่างไร และฉันได้ก่อกำไรให้แก่สังคม คุ้มกับที่สังคมลงทุนไปหรือเปล่า กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย